สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กด้วยหมึกกระดองนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ดูดูเทียบฝ่ามือนะคะ ตัวนี้อยู่ที่กิโลละสามร้อยบาทค่ะหมึกหอมค่ะ กิโลละสามร้อยบาทค่ะ ดูหมึกกล้วยนะคะหมึกกล้วยตัวใหญ่เบ้งเลยนะคะ กิโลละสามร้อยบาทอีกเหมือนกันค่ะหมึกสายตัวสวยๆนะคะดูตัวเด้งๆเลยนะคะ ขอบอกนะคะหมึกสายก็สวยๆนะคะ ดูนะคะ สุดยอดเลยนะคะ กิโลละสองร้อยบาทค่ะหมึกสายนะคะ แล้วก็หมึกกระดองนะคะ เอาไว้ผัดเอาไปย่างนะคะได้สบายเลยนะคะ อยู่ที่กิโลละสองร้อยสามสิบบาทค่ะ คอหมึกก็สวยสุดยอดเลยนะคะ ขอบอกว่าคอหมึกนี่ขาวจั๊วะเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่หางค่ะหาง เอาไว้ไปผัดกะเพราหรือว่าเอาไปย่างก็ได้นะคะ อยู่ที่กิโลละเก้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะสินค้าที่มีในสะพานทะเลนะคะ หอยนางรมนะคะ อยู่ที่กิโลละสองร้อยหกสิบบาทค่ะ หอยลายห้าสิบบาทนะคะ หอยแครงโบ้นะคะ อยู่ที่กิโลละสองร้อยบาทค่ะนี่ค่ะ กุ้งไซส์ยำนะคะ ตรงนี้ก็คือกุ้งขาวอยู่ที่กิโลละสองร้อยบาทค่ะ มาดูที่กุ้งแม่น้ำของเรานะคะ หรือว่ากุ้งก้ามกรามนะคะ อยู่ที่กิโลละสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ วันนี้ปูอัดเบนโตะแล้วก็จ้อปูนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ปูอัดเบนโตะอยู่ที่แพ็คละเก้าสิบบาทค่ะ จ้อปูจ้อปูก็มีนะคะจ้อปูอยู่ที่กิโลแพ็คละหกร้อยห้าสิบบาท เอ้ยหกสิบห้าบาทนะคะ น้ำยำจะกินยำ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะคะ หมูกระทะแล้วก็ดูนะคะ หมูยอ หมูยอมีให้ครบให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ใครอยากจะกินชิมชุดหมูกระทะนะคะ ก็เยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยหมูหมักต่างๆ หมูหมักนุ่ม หมูหมักกระเทียมพริกไทย แล้วก็หมูที่ไม่ได้หมักนะคะ ก็มีให้พร้อมเลยนะคะ เนี่ยปูหอยเชลล์ไทย เอ็นไก่นะคะ เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ ท้องปลาแซลมอนนะคะก็ยังมีอยู่นะ ท้องปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีเนื้อหอยลายค่ะ เบคอน สามชั้นสไลด์ก็มีนะคะสามชั้นสไลด์อยู่เนี่ยเห็นไหมคะ ทุกอย่างมีที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ถ้าสนใจอยากจะทำสุกี้อยากทำหมูกระทะนะคะ เชิญที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ